โอ้
ตะเพียนใหญ่นี่ละก็ได้รุ่นนี้แหละ
โอ้ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับผมโอ้โห รุ่นนี้สามตัวโลสองตัวโลแน่นอนครับนี่โอ้โหมื้อนี้ถือว่าโอเคครับผม ยินดีอยู่ครับปลามื้อนี้ ของสังวิเอาแล้วครับ สิบฟุตเพิ่นทำงานแล้วครับผม สวัสดีครับผมช่างจ่อยฟิชชิ่งหากินทินตะวันออกครับ มื้อนี้กับพาออกมาตกปลาคือเก่านะครับเนาะกับหมายบ่อล่างกลางป่าครับ มาแก้แก้มือครับรอบที่แล้วบ่ได้ปลานิลไปพ่อโตครับ สั่งโจนได้ไปตัวหนึ่ง แต่มื้อนี้ช่างจ่อยเอาแปดฟุตไปเลยครับ แปดฟุตใส่เบ็ดเบอร์ศูนย์จุดแปดครับผม มากับสังวิคือเก่าครับ สังวิก็ลงอยู่ข้างสังวิเอาสิบฟุตมาครับ กลับมาในเหยื่อถังเดิมนะครับนี่เนี่ยที่เห็นลงคลิปไปนะครับครับ เหยื่อปลานิลครับนี่ เออแต่มือนั้นมันบ่เข่านะครับเนาะมือนี้บรรยากาศก็ดีอยู่แดดดีอยู่ครับแต่หักลงคนละจุดครับ กับมือนั้น ไปเดี๋ยวไปเบิ่งสภาพหมายกันครับผม ผมสภาพหมายก็เป็นบ่อล่างกลางป่านะครับเนาะ มาทางไหนช่างจ่อยก็บอกบ่ถือนะครับเป็นหมายของสังวิเพิ่นเพิ่นเสาะหากันเรา เพิ่นพาช่างจ่อยมาครับสังวิอยู่หนานี่ลงสิบฟุตครับนี่ ช่างจ่อยก็เป็นแปดฟุตตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับนี่เป็นแปดฟุต เอ้าโอ้ยยังว่าบ่แล้วเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูเบิ่งดู โอ้โหมาแล้วครับนี่แต้มแรกครับผม ปลาอย่างนี้ โอ้ปลาโป๊กปลาโป๊กหางแดงครับผมโอ้ สังวิหมาแต่เศร้าเลยครับผม
เล็กเจ้ามาดู
ปลาโป๊กว่า ครับผมแต้มแรกมาแล้วครับ มันมันครับเพิ่งลงเบ็ดได้ประมาณจัก เอ่อ สิบนาทีนะครับสิบสิบห้านาทีครับปลาหมอตะกับแต้มแรกมาแล้วครับผม
สิบห้า
สังเวยเพื่อนก็ยังไม่เคยได้นะครับนี่ เป็นตัวแรกของบ่อนี่ครับ เพิ่งตีลงไปเมื่อกี้นี่ มาเอ้าตะเพียน
เปลี่ยนมาหรอเว้ยเฮ้ย
ตะเพียนครับผม เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับมื้อนี้น่าจะมีเฮครับผม
ย้อนแล้วย้อนแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว ของสังวีครับกำลังปั่นเหยื่อครับนี่กำลังเอาอีกคันมาปั่นเหยื่อครับ อะไรเอ่ยโอ้โหเอ้าติดติดติดพัก ติดอ้าวอ้าวครอบกันบ่ ของเจ้าต้องอยู่ล่างมั้ง เออของเจ้าอยู่ล่างพอคอยตีที่หลัง แบบนี้
สายมันพูดเหมือนอยู่
เออกันนั่นแหละของเจ้าอยู่ลางไงเพราะคอยตีข้อมเจ้ามั่ง
บ่ครอบเนาะ มันตีคนละทาง
อยู่ใกล้กันบ่
มันอยู่ใกล้กันไงเวลาเขาดึงมาแล้วสายสายมันมันสื่อกันไง
ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย
ตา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 ขาว
สนฟังตึมโอ้โหเฮ้ยบ่เมน
เฮ้ย
เฮ้ยหัวแข็ง
แข็ง
เฮ้ยมีปลาหัวแข็งด้วยครับนี่ เออมือนี่
โอ้ยยางลงหลุมอีดีว่ะ
เอาละเอาละม้วนม้วนม้วนแท้นะครับม้วนแท้ครับนี่มีหัวแข็งครับผมของสังวีครับมันๆครับผ
มีมีเฮ้ยเข้าปากนี่ว่ะ
ม โอ้โหสวยงาม
เอา ไปไหม บ่เอาไหม ก็บอกที่เล่าก็สิบ่เอา
อะไรวะ เอาแท้เว้ยมือเว้ย
เลือกเอา
เอาแท้เว้ย เอาแท้เว้ย โอ้โอ้
เกียนใหญ่นี่ละก็ได้รุ่นนี้แหละ
โอ้ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับผมโอ้โห รุ่นนี้สามตัวโลสองตัวโลแน่นอนครับนี่โอ้โหสวยๆครับรุ่นหลังนั่นยังเอาอยู่เลยครับโอ้โหมือนี่ โอ้มวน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  มีปลาขะแยงหอยมาน้ำน้านี่
ไปเถิดทั้งคู่
มา มาคู่เลยครับนี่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 ไอ้โซ่ดิ เอ
ไปเถิดทั้งคู่
อเนี่ย โอ้โหของเขามาเป็นคู่เลยครับนี่ อ่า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 รับของข่อยอีกแล้วรับของข่อยอีกแล้วรับของข่อยอีกแล้ว
ลงก็ไปทำแม่โอ้แล้วบ่แลนลงไปจังซี่
ลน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 
เฮีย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 
อืม ของเขากับหมานกันครับปะปกครับผม
เบีย
โบอยู่ไอ้พี่ โบอยู่ว่ะ
เบ็ดจะหน่อยหรือเปล่าวะ
โบอยู่ว่ะ ว้าไม่โฟมจนเบิดละอันหนึ่ง ปะปกไส้สวยๆครับผม
บ่น้อยดอก ซกแท้เลยตัวนี้ซกแท้
ไส้ไส้สวยไส้สวยพี่ตัวนี้
ใส่สวยว่ะซ้ำนั่นแหละ
เออตัวนี้มีไส้มีไส้
มีซกมีซกตัวนี้นะ
โอ้ยไปเกาะละมั้งนี่
งัดงัดขึ้นงัดขึ้น งัดขึ้นงัดขึ้น
โอ้โห
บ่หอดง่าย
ก็อย่างวะ
ยังไง ขอข้างมา
โอ้มันกอที่ขางมา
เอาขึ้นมาโลด
ฮะ
เอาขึ้นมาโลดมัน มันโตบ่ใหญ่ นี่นะ
โอ้ยไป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 
แต่ปนี้ เอาขึ้นโลดขึ้นโลดขึ้นโลดขอแบบนี้ขึ้นเลย
ขึ้นรถแล้ว
ขอแบบนี้ขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
บรอดไปเนี่ย
บ่รอดบ่รอดคอยคอยงัดขึ้นแล้วแบบนี้ฮะ
บ่
เออ คอยงัดขึ้นแล้วแบบนี้นะ
โอ้ไส้สวย โอ้โหไส้สวยครับผม นี่ มาจะได้ครับเหยื่อปลานิลเขาครับเหยื่อปลานิลสูตรเด็ดครับผมนี่ โอ้กลับไปเบิ้ลกันได้ครับ อีพีก้อนครับผมคลิปก้อนผมครับ โอ้เข่าเต็มปากเลยครับผมนี่โอ้โหไส้สวยมากนะครับปลานิล โอ้หาตกยากครับบ้านช่างจ่อยนี่ปลานิลครับหาตกยากอันนี้สร้างวิเพิ่น เสาะหากันนะครับเนาะก็สร้างโจร จนได้มาเจอหมายนี่นะครับ มีปลานิลพร้อมครับ โอ้ บ้านช่างจ่อยได้ตัวซ้ำนี่กันโอ้ดีใจเลยครับนี่ ดีใจเลยครับ สุดยอดครับผมโอ้ดีใจแฮง <laughs> โอ้เข่าแล้วเข่าแล้วที่แรกนึกว่าจะยี่โสครับ แต้มสวยๆครับผม ผมปนี้ไม่อีกแล้วครับไม่ได้เปิดกล้องครับผมข้าจะนั่งกินเข่าวกันอยู่ครับกินเข่าวเศร้าครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งครับผม มาอีกหนึ่งแต้มไส้สวยๆครับนี่ปนี้มาแล้วครับ
เก้าโมงกว่ายังบ่อันเหรอปลายังบ่ทันอันเหรอดีปลานี้มาไว้ดิ
นี่ ไวครับมือมือนี่สั่งวิบอกว่ามาไวครับเจ้าของพื้นที่บอกมาไวครับมือนี่ ไส้สวยอยู่ครับ พอได้ทอดอยู่ครับผม
ปลานี้แท้ๆเลย
นี่ปลานิลเนี่ยวะ แห้งอยู่วะ แห้งรุดไปแล้วบ่
เออลีลาอยู่หั่นไหนพอ
ไปลีลาหลาย โอ้ยข้าแต่ลีลาหลายรุดไปละมั้ง มาเด้อหัวแข็งก็มาเด้อครับหัวแข็งครับ นี่ ไอ้คนงาม เฮ้ยแบบเนี้ยดี
เออแบบนี้
โอ้โหควายลามไส้สวยๆครับผมโอ้โหงามครับ มื้อนี้ถือว่าโอเคครับผม ยินดีด้วยครับปลามื้อนี้ ปลาอะไรเอ่ย ว้าวว้าวอ้วนท้วนสมบูรณ์เลย แห้งบ่อยวิ แห้งป่ะ คือป่ะ กระพกหางแดงครับผมพอได้ทอดครับผม อันนี้สิไปเฮ็ดปลาสมครับเฮ็ดปลาสมไปกินเฮ็ดงานนะครับเนาะ ของสังวิเอาแล้วครับ สิบฟุตเพิ่นทำงานแล้วครับผม
โอ้ยหลุดจ่อย
หลุดอ้าวอีหยังคือเป็นสั้นวะ หยิบกล้องถ่ายปั๊บหลุดปั๊บย้ำหมดถ่ายนี่ตัวบักไง
ปึ๊ดทีเดียวเลยเมื่อกี้นี่
เด้อฟังบ่
เดี๋ยวจะฟังหมอ
เออ เฮ้ยโอ้ยไส้สวยเว้ยไส้สวยเว้ยเห็นในน้ำแล้วโอ้โห ไปวะ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หัวแข็ง
โอ้โหหัวแข็ง
หัวแข็ง
โอ้โห โอ้โหหัวแข็งไส้สวยครับนี่ โอ้ไส้นี่ประมาณสี่โซโลครับนี่สี่ห้าโซโลครับหัวแข็งไส้นี่ โอ้หายากเสือไปครับนี่ โอ้โหมันๆครับสังวีครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงครับ ช่างจ้อยก็ได้เก็บของมาเลยช่วงบ่ายมาอยากเงียบๆจังหน่อยนะครับเนาะจากหลังจากเที่ยงมาเนี่ย เงียบจังหน่อย ปลาไม่ค่อยเข่าคือตอนเช้าครับตอนเช้าปลาเข่าอยู่ครับ ครับเดี๋ยวไปสรุปแต้มสรุปโตนครับได้หน่อยได้หลายไปไหนครับผม พอได้ทอดดีครับได้ปลานิลพร้อมครับมื้อนี้มาเบิ่งใกล้ๆกันครับ ครับผมนี่ครับ มื้อนี้ปลา สไลด์อยู่ครับมาสวยแล้วล่ะ เจ็ดโมงกว่าละลงเบ็ดแล้วปลานิลมื้อนี้ปลานิลได้ได้ปลานิลสองตัวครับปลานิลสองตัวปลาตะเพียน ตะเพียนตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ครับนั่นก็เป็นปลา คุยลามปลาหัวแข็งครับ ก็พอได้ทอดคือเก่าครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งของสังวีครับผมของสังวีครับ โอ้พอได้ทอดคือครับผมนี่ โอ้ได้เราได้ปลาหัวแข็งใหญ่ตัวหนึ่งพูดนะ
ใส่ถังหน่อยใส่ถังจอบไปเลย
นี่ครับ อันนี้สังวิเพิ่นก็สิให้สังจ้อยครับ เอาไปทอดนะครับเนาะสังจ้อยจะเฮ็ดปลาส้มครับเฮ็ดปลาส้มไปกินหม่องเฮ็ดงานนครปฐมครับผม เป็นยังไงครับกับผลงานของเฮามื้อนี้ ก็พอได้อยากได้กินคือเก่าครับผม พอได้อยากได้กินคือเก่า ผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆหาอยากหากินแบบบ้านนอกบ้านนาบ่ได้มีเอฟเฟกต์บ่ได้มีอิหยังอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งก้างกิ้งก้างเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยกับศิลาไปสักนิดนะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ